ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยหนี้ครัวเรือนของไทยเราเนี่ยสูงถึงระดับประมาณ 90% นะครับแล้วก็ขีดความสามารถในการออมเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงนะครับที่จะทำให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยมีเวลที่มั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเนี่ยจุดเริ่มต้นก็ต้องเริ่มจากการที่พยายามแก้ปัญหาหนี้สินนะครับที่มันเป็นตัวฉุดรั้งนะครับความมั่นคงทางด้านการเงิน
จริงๆ คนส่วนใหญ่ที่มีปัญหาหนี้แล้วไม่กล้าแก้อาจจะเพราะว่ากลัวไม่ได้จากการไม่รู้อะค่ะซึ่งเรารู้สึกว่าจริงๆการที่มีการจัดอบรมแบบนี้นะคะแล้วก็เพื่อให้คนหลากหลายมากขึ้นที่รู้และสามารถเอาไปแบ่งปันต่อได้มันก็เป็นการแก้ไขหนี้ที่ถูกต้อง
เพื่อที่เราจะได้ร่วมมือกันสร้างแสงสว่างให้กับครอบครัวจำนวนมากที่ตกอยู่ในความมืดมิดของวิกฤตหนี้สินครับ
คนที่มีความรู้การเงินที่แน่นเนี่ยก็ต้องบอกว่า CFP เนี่ยคือคนที่มีความรู้การเงินที่แน่น เป็นบุคคลสำคัญเลยที่เราจะสร้างให้เป็นหมอหนี้ในอนาคตต่อไปค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยสมาคมนักวางแผนการเงินไทยเนี่ยนะครับเราร่วมมือกับทางธนาคารแห่งประเทศไทย จัดอบรมให้ความรู้กับที่ปรึกษาทางการเงิน FPT และนักวางแผนการเงิน CFP เนี่ยโครงการหมอหนี้ระดับ 3 นะครับวัตถุประสงค์ก็คือเป็นเรื่องของการสร้างพื้นฐานองค์ความรู้เพื่อที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยในการแก้ปัญหาหนี้สินของประเทศไทย ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยหนี้ครัวเรือนของไทยเราเนี่ยสูงถึงระดับประมาณ 90% นะครับแล้วก็ขีดความสามารถในการออมเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงนะครับที่จะทำให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยมีเวลที่มั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเนี่ยจุดเริ่มต้นก็ต้องเริ่มจากการที่พยายามแก้ปัญหาหนี้สินนะครับที่มันเป็นตัวฉุดรั้งนะครับความมั่นคงทางด้านการเงิน และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับทางสมาคมนักวางแผนการเงินไทยเนี่ยเราผลิตบุคลากรเนี่ยออกไปดูแลให้คำปรึกษานะครับกับประชาชนที่มีปัญหานะครับก็จะสามารถเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะพัฒนาประเทศไทยของเราเนี่ยให้มีความมั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่ทางสมาคมนักวางแผนการเงินนะครับร่วมกับทางแบงก์ชาตินะครับแล้วก็คงจะได้เห็นผลงานนะครับในการที่เราจะออกไปสู่ภาคประชาชนเนี่ยมากยิ่งขึ้นครับ
ทุกท่านในห้องนี้นะครับก็คือความหวังของครอบครัวไทยนับล้านที่กำลังเผชิญกับปัญหาหนี้สิน
เพื่อที่เราจะได้ร่วมมือกันสร้างแสงสว่างให้กับครอบครัวจำนวนมากที่ตกอยู่ในความมืดมิดของวิกฤตหนี้สินครับ โครงการนี้หลังจากนักวางแผนการเงิน CFP แล้วก็ที่ปรึกษาการเงิน AFPT ได้รับความรู้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้ประกอบกับจิตใจที่มุ่งมั่นของแต่ละคนเนี่ยครับที่อยากจะไปแก้ไขปัญหาเรื่องวิกฤตหนี้สินให้กับคนไทย อนาคตเราก็จะมีการออกไปช่วยแก้ไขปัญหาหนี้ให้กับบุคลากรในองค์กรต่างๆครับ
วันนี้ก็เป็นความร่วมมือนะคะที่สำคัญมากๆเลยระหว่างธนาคารแห่งประเทศไทยกับสมาคมนักวางแผนการเงินไทยที่จะมาร่วมกันสร้างหมอหนี้นะคะในการให้คำแนะนำการแก้หนี้แก่ประชาชนคนไทยในอนาคตต่อไปค่ะคือในการที่จะเป็นหมอหนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือต้องมีความรู้ที่แม่นเกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วก็เกณฑ์แบงก์ชาติแล้วก็กฎหมายนะคะคือถ้าหากว่าให้คำแนะนำแก้หนี้ที่ผิดไปเนี่ยจริงๆแล้วมันกระทบต่อคนเลยว่าแบบจริงๆเขาควรจะเดินไปทางด้านหน้าอย่างเงี้ยแต่ปรากฏเราให้คำแนะนำที่ผิดเขาก็เลยเดินอ้อมหรือเดินผิดทางไปเพราะฉะนั้นคนที่จะให้คำแนะนำที่เหมาะสมได้อะจะต้องมีความรู้ที่แน่นเนาะเกี่ยวกับเรื่องของความรู้การเงินความรู้เกณฑ์แบงก์ชาติแล้วก็ความรู้กฎหมายที่เกี่ยวข้องคนที่มีความรู้การเงินที่แน่นเนี่ยก็ต้องบอกว่า CFP เนี่ยคือคนที่มีความรู้การเงินที่แน่นเป็นบุคคลสำคัญเลยที่เราจะสร้างให้เป็นหมอหนี้ในอนาคตต่อไป
อ๋อเรียนแล้วจริงๆดีมากนะคะคือจริงๆโดยเบื้องต้นมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้วแต่ว่าก็รู้เลยว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยหรือรายละเอียดอื่นๆที่มันเพิ่มขึ้นจากที่เรารู้เยอะมากเลยแล้วก็จริงๆคนส่วนใหญ่ที่มีปัญหาหนี้แล้วไม่กล้าแก้อาจจะเพราะว่ากลัวไม่ได้จากการไม่รู้อะค่ะซึ่งเรารู้สึกว่าจริงๆการที่มีการจัดอบรมแบบนี้นะคะแล้วก็เพื่อให้คนหลากหลายมากขึ้นที่รู้และสามารถเอาไปแบ่งปันต่อได้มันก็เป็นการแก้ไขหนี้ที่ถูกต้อง
เรียนใช่ไหมครับเป็นคอร์สที่ผมว่ามีประโยชน์มากนะครับแล้วก็คิดว่าเรียนจบเนี่ยครับก็เอาไปใช้ช่วยคนได้จริงๆเลย
สำหรับตัวเองก็เห็นเลยค่ะว่าในเรื่องของข้อกฎเกณฑ์กฎหมายอัตราดอกเบี้ยที่แตกต่างกัน มันจะทำให้ลูกหนี้เข้าใจว่าถ้าเขาไม่แก้หนี้ตอนนี้จะไปเจออะไรที่จุดไหนมากยิ่งขึ้นแล้วก็อันนึงที่แบบสำคัญมากเลยที่เขาอาจจะไม่ได้รู้ตัวว่าเดี๋ยวตัวเองจะไปเกิดปัญหาหนี้ในอนาคตคือการค้ำประกันอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าเป็นแบบอีกหนึ่งสิ่งอะที่เขาจะต้องรู้ตัวว่าแบบอย่าทำอะไรแบบนี้ให้เกิดปัญหากับตัวเองในอนาคตเช่นกันค่ะ
ผมว่าได้ทุกหัวข้อเลยครับ <laughs> จริงๆ เพราะว่าผมว่าจริงๆมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่สำคัญสำหรับคนที่จะให้คำแนะนำสำหรับการแก้หนี้ทุกเรื่องสำคัญหมดนะฮะคือถ้าพลาดจุดไหนไปผมว่ามันมีผลต่อการให้คำแนะนำสูงมากคือถ้ายิ่งรู้มากยิ่งช่วยคนได้เยอะครับ
คือตอนนี้ที่เรียนจบไปเผอิญว่ามีเคสลูกค้าที่มาปรึกษาเหมือนกัน เป็นคนที่มีรายได้สูง ในขณะเดียวกันรายจ่ายสูงเหมือนกัน แล้วเราก็มานั่งดูแล้วโอ้นี่บัตรเครดิตเพียบเลย เพราะเขาบอกว่าอ๋อจ่ายขั้นต่ำได้นี่ เขาก็เลยจ่ายขั้นต่ำโดยที่เขาแบบอาจจะมีความรู้ด้านการเงินอ่ะไม่เพียงพอที่ว่าจ่ายขั้นต่ำแล้วเมื่อไหร่จะหมด และดอกเบี้ยที่เจอมันเยอะขนาดไหน เราสามารถตรงนี้แหละไปช่วยเขาในแง่ที่ว่าช่วยเขาจัดลำดับของหนี้แล้วก็ชี้เป็นตัวเลขให้เขาเห็นเลยว่าเฮ้ยถ้าคุณยังจ่ายแบบนี้อยู่ดอกเบี้ยคุณจะบานขนาดไหน แต่ถ้า คุณน่ะเจียดเงินบางส่วนในส่วนรายจ่ายที่มันไม่จำเป็นออกแล้วคุณสามารถเอาประกบตรงนี้นะดอกเบี้ยคุณจะลดลงเหลือเท่านี้ระยะเวลาของในการที่จะอิสระจากความเป็นหนี้หลังคุณก็จะเบาขึ้นเพราะคุณไม่ต้องแบกหนี้มันก็จะเร็วขึ้นนะไอ้ตรงนี้ค่ะที่พี่อยากที่จะทำออกมาให้แบบลูกค้าแล้วกันหรือว่าคนที่มีปัญหาอยู่เห็นเพราะว่าบางทีเขามองไม่เห็นหรอกถ้าเขาเห็นตัวเลขอย่างชัดเจนเริ่มตระหนักแล้วว่าอ๋อ step ต่อไปเขาควรจะทำยังไง
มองว่าพอเราได้เนื้อหาต่างๆเหล่านี้ครับเราก็อยากจะเอาเนื้อหาต่างๆเหล่านี้ไปปรับใช้กับลูกค้าของเรา หรือว่าอาจจะมีพวกแบบหลักสูตรในการบริหารจัดการหนี้เนี่ยเอาความรู้ต่างเหล่านี้ไปแนะนำให้กับบริษัทองค์กรต่างๆ ให้เขามีการจัดการหนี้ได้ดีขึ้นนะครับพอมีการจัดการหนี้ดีขึ้นคุณภาพชีวิตทางการเงินของเขาก็ดีขึ้นครับ
วิทยากรน่ารักมากนะคะ แล้วก็ทางทีมแบงก์ชาติเนี่ยเหมือนแบบว่าคิดมาแล้วว่าอยากจะให้กิจกรรมเนี่ยมันมีความสนุกค่ะ เพราะฉะนั้นเขาเตรียมทั้งของเตรียมทั้งกิจกรรมเนี่ยมาให้พวกเราตลอดการสัมมนาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวิทยากรทุกคนนะคะ ทั้งพี่ๆทีมงานแบงก์ชาติทุกคนเลยเนี่ยคือตั้งใจมากๆค่ะต้องบอกว่าขอเมาส์ว่าแอบประทับใจจริงๆ
วิทยากรก็ได้นำความรู้นะคะจากการไปสอนมาของการที่เราเป็นหมอหนี้แต่ละรุ่นนะคะแล้วก็มาถ่ายทอดให้นักวางแผนการเงินจะได้ไปช่วยนะคะเป็นหมอหนี้เพื่อที่จะให้คำปรึกษาแก่คนที่เป็นหนี้เราอยากให้ทุกท่านสามารถเรียนรู้และก็เข้าใจหลักสูตรนี้ด้วยกันค่ะ
จริงๆคงไม่อยากจะบอกว่าต้องฝากอะไรถึงผู้เข้าอบรมนะครับเพราะผมมั่นใจว่าผู้เข้าอบรมทุกคนที่ตั้งใจที่จะสมัครด้วยความมุ่งมั่นและเต็มภายใน2นาทีเนี่ยครับเขามีจิตใจเต็มที่อยู่แล้วล่ะที่อยากจะช่วยกันแก้ปัญหาให้กับสังคมไทยเพราะฉะนั้นจริงๆก็อยากจะเป็นกำลังใจให้มากกว่าครับหวังว่าทุกคนจะสามารถเอาองค์ความรู้ที่เรียนอยู่วันนี้บวกกับจิตใจที่เขาอยากจะอาสาเข้าไปช่วยทำให้คนไทยเนี่ยครับมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างที่เขาต้องการทุกประการเลยครับจริงๆแล้วสำหรับนักวางแผนการเงิน CFP แล้วก็ที่ปรึกษาการเงิน AFPT ที่พลาดโอกาสในครั้งนี้นะครับทางสมาคมนักวางแผนการเงินไทยก็มีการประสานงานกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะจัดอบรมหลักสูตรหมอหนี้ในรุ่นต่อๆไปอีกนะครับยังไงก็คอยติดตามข้อมูลจากทางสมาคมนักวางแผนการเงินไทยด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากให้ทุกๆคนที่เป็นหนี้อยู่หรือว่ากำลังคิดว่าจะก่อหนี้ใหม่ครับอยากจะฝากสโลแกนของทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับที่เขาบอกว่าก่อหนี้เท่าที่จำเป็นและเท่าที่เราสามารถจะผ่อนไหวครับ
มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่ง
ของการเปลี่ยนแปลง
เพื่อทำให้ชีวิตคนไทย
ดีขึ้นกันนะคะ